สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอบนหวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาผู้พร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาตองมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล ไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังใบสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะบ่อยบ่อยนำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบ่เกินหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้ผี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ สวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา ให้คุณแม่นะคะรำแก้บนในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ